ไข่มุกมาจากภาษาละติน พิลูล่า ซึ่งแปลว่า ลูกบอล ไข่มุกเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ในสมัยก่อนจะถือว่าไข่มุกเป็นของมีค่ามาก ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องประดับสำหรับชนชั้นสูง ห้ามมิให้ผู้หญิงที่มีฐานะต่ำกว่าชั้นที่กำหนดสวมใส่เป็นอันขาด สำหรับชาวฮินดู ไข่มุกถือว่าเป็นอัญมณีแห่งความมั่งคั่งสมบูรณ์ ชาวกรีกนั้นนอกจากจะใช้ไข่มุกตกแต่งสิ่งของต่างๆทางศาสนาและเครื่องประดับกาย นอกจากนั้นยังใช้ไข่มุกเป็นยารักษาโรคเช่นเดียวกับประเทศจีน โดยนำมาบดหรือเผาให้เป็นผงละเอียดเสียก่อน แล้วจึงนำมาดื่มรวมกับน้ำหรือเหล้า บางความเชื่อก็นำเอามาอมไว้ในปากเพื่อช่วยให้มีความจำที่แม่นยำและเพิ่มพลังอำนาจในการทำนายเรื่องราวต่างๆในอนาคต สีสันต่างๆของไข่มุกนอกจากจะมีสีขาว และมีสีน้ำเงิน สีครีม สีทอง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีดำ โดยปกติสีของไข่มุกจะแปรเปลี่ยนไปตามชนิดของหอยและน้ำที่หอยอาศัยอยู่ ไข่มุกจึงเกิดได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม สีของไข่มุกยังแสดงสัญลักษณ์ต่างๆออกไปอีก เช่น ไข่มุกสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความมีอุดมคติหรือมีความเป็นเลิศ ไข่มุกดำหมายถึงปรัชญา นักปราชญ์ ไข่มุกสีชมพูหมายถึงความสวยงามได้เช่นกัน